เริ่มแล้วนะครับสำหรับ Athlete Unlimited ลีก volleyball ของสหรัฐอเมริกาที่รวบรวมคนเก่ง volleyball นะครับจากทั่วโลกมาแข่งขันกันเป็นแนววาไรตี้สปอร์ตนะครับ และที่น่าตื่นเต้นขั้นสุดก็คือนุศรา ต้อมคำอยู่ทีมเดียวกันกับโคจิมะ สุดยอดลิเบโรของญี่ปุ่น ทั้งนุศราแล้วก็โคจิมะเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันครับ นุศราเองก็เหนียวมากเวลาที่ตัวบีหลังเนี่ยตีมา ยากนะที่เธอจะปล่อยให้ลงพื้น ในขณะที่โคจิมะก็ไม่ยอมให้บอลตกพื้นเช่นเดียวกัน เหนียวขั้นสุดทั้งสองอยู่ทีมเดียวกัน ส่งผลให้วันนี้ชนะนะครับผม เช่นเดียวกันกับครอมบี้ อดีตตัวตีบีหลังจากสโมสร IBK Altos จำได้ไหมครับ เขาอยู่ทีมเดียวกันกับพรพรรณไง สโมสร IBK ลีกเกาหลีใต้ มาปีนี้เนี่ยครอมบี้เล่นให้กับลีกอเมริกาแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีโอกาสได้เข้าร่วม Athlete Unlimited ด้วย ล่าสุดก็อยู่ทีมเดียวกันกับนุศรา ต้อมคำ เจ้าตัวก็อวยยศเลย อวยแบบขั้นสุดมาก อวยนุศรา ต้อมคำครับว่าชัยชนะนัดนี้วันนี้เนี่ยเป็นเครดิตของนุศรา ต้อมคำแต่เพียงผู้เดียว ว้าว
Yeah, that's all credit to Nootsara. She's such a good setter at balancing the offense, and it makes it hard for the other team to block us because they can't commit to one side or the other. They have to stay balanced, and it leaves a lot of splits in the block or one-on-one blocks. So that's all credit to Nootsara.
We only
ติดตามเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้นะครับ หลากหลายลีก หลากหลายประเทศ แอดมินก็จะมานำเสนอกัน แอดมินหายไปไหนมา แอดมินไม่สบายนะครับ ตอนนี้ก็หายดีแล้ว แล้วติดตามช่อง Hot Volleyball นะครับ กลับมาแล้วครับทุกคน เจอกันครับ